นี่ครับผมครับ โอ้โห เสือร้องไห้ครับผม ย่างสดๆ ครับ นี่ครับผม ซอยตับหวานๆ ครับผม ครับ บักพร้าวครับผม บักพร้าวสดๆ ครับ บ่แข็ง มันบ่แข็งนะครับ แต่ว่า นี่สดๆ ของแท้ครับผม ตอนนี้ตี 3 ครับ ครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเราไปซอยจุ๊นะครับผม ซอยจุ๊นะฮะ เนื้อสดๆ เลยนะครับผม ฆ่าใหม่ๆ เลยครับผม เอาเลย เลย เลย เอาเลยบ่นี่
ตรงๆ ตรง
ครับ เราก็ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ ในโรงเชือดนะครับผม แต่เราจะไปถ่ายตอนที่เราจะทำอาหารนะครับผม เนื้อ 1,000 บาท ว่ามันมีอะไรบ้าง ไปเจอกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2 เท่าไหร่
ตี 3 แล้ว
ตี 3 แล้วนะครับผม เรามาซื้อเนื้อนะครับ เนื้อวัวแท้ๆ นะครับผม เพิ่งฆ่านะครับ เพิ่งฆ่าใหม่ๆ เนื้อวัวสดๆ แล้วไปดูเมนูที่พวกผมจะทำกันนะครับผม ไปเจอกันนะครับผม ก็มีทหารบอยนี่ ทหารบอยนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับผม ไปดูกันนะครับผมว่าเราจะทำเมนูอะไรบ้างนะครับผม เจอกัน บาย นี่ครับผม นี่ครับผมครับ เลือกของแท้ครับ ตอนนี้จักโมงแล้วนะ ตี 3 ตี 3 ครึ่ง นี่ครับผม โอ้โห เนื้อเสือครับ พี่น้อง คิดเอาครับ
บ่ได้คือของ
ปาด ครับ บักพร้าวครับผม บักพร้าวสดๆ ครับ บ่แข็ง มันบ่แข็งนะครับ แต่ว่า นี่สดๆ ของแท้ครับผม ตอนนี้ตี 3 ครับ เอ้ย โอ้ น้ำลายแตกไป <laughs> สุก
เนาะ
นี่ครับผม มาดูครับมาดู นี่ใส่ปาก โอ้โห ครับ แจ่วเพียครับแจ่วบี
อืม
มันกำลังดังครับ มาดูบักพร้าวครับผม บักพร้าว เฮ้ยบักพร้าว
อืม อืม อืม
มันแบบ มันเป็นมันๆแล้วมันกรุบๆยอด นี่ครับผมครับ เป็นเนื้อที่สดๆนะครับ ในถุงก็เต็มถุงนะครับผม รอทีมงานครับผม นี่ครับผมครับโอ้โหเสือร้องไห้ครับสดๆครับผม บอกเลยว่าบ่มีใดอันมองใดสดกว่านี้ผมบอกเลยครับ บ่มีมองใดสดกว่านี้ครับผม โอ้โหมันเยิ้มๆมันเยิ้มๆนี่ครับผมตับเสร็จโอ้โห ผ้าขี้ริ้ว บักพร้าว ตับ เฮ้ย อีกเต็มถุง โอ้เสือ ร้องไห้ โคตรแจ่มครับวันนี้โคตรแจ่ม นี่ครับผมครับโอ้โหเสือร้องไห้ครับผม ย่างสดๆครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย จวด นี่ครับผมซอยตับหวานๆครับผม จู้ให้เขาเห็นด้วย
สดเลย
จุ สดเลยซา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 
อืม ละลายในปาก
หวานจ้อยๆ โคตรสดเลย นี่ครับผม เสือร้องไห้ครับผม มาดูการกินครับ
อืม
เห็นบอกเอกเล่นมันเล่นบ่ได้นี่ครับมาดูการกินครับ ตับ หวาน ครับเรามาดูการกินเสือครับผม ปาด นี่ครับผม ยำ มันแตกซั่วซั่วซั่วเนาะ โคตรหวานเลย เคยกินสดแบบนี้ครับ บอกเคย ปาด ขอกินคำครับผม เดี๋ยวผมจะมา จุตับหวานครับ ตับสดๆนะครับผม เพิ่งไปเอามาจาก เขียงครับ30 นาที โอ้ห่อกับผักครับผม
นั่นแหละ ของมัก
จูกับแจ่วครับ จูกับแจ่วจูกับแจ่ว
แจ่วปุ้น
มาครับผมใส่ปาก
ๆอืม แจ๋ว